မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႃးဝႆႈၽြႃးတီႈၵွင်းမူးလွႆသူးထဵပ်ႉၼႆၶႃႈ။ မႃးၵေႃႉလဵဝ်ၵူၺ်းၶႃႈ။ ဢႃႇၵၢတ်ႇၵေႃႈၼၢဝ်ၼႃႇ ၵတ်းၵေႃႈၵတ်းၼႃႇၶႃႈၼႃႇ။ ၽူၼ်တႅမ်ႈတူၵ်းၼင်ႇၵဝ်ႇ မၢၵ်ႇၵုမ်ႇသုမ်ႇၶႃႈ။ วันนี้ก็มาไหว้พระที่พระธาตุดอยสุเทพครับ หนาวครับ วันนี้หนาว แต่ฝนไม่ตก เขาเรียกว่าหมอกครับผม หมอกหมอกเยอะแยะเลยละ <laughs> หมอกตามมาครับ ไปชมด้วยกันครับ เมื่อไกลก็มาไปซื้อหมอกหมูนี่ครับ เมื่อกี้นี้ก็มาแวะซื้อหนอกมัวครับ เพื่อจะกลับไหว้พระธาตุดอยสุเทพครับ โอ้วันนี้หมอกเยอะจริงๆ กายาว พญานาค โอ้เยอะเลย ถ้าจะเต็มแบบปุญญาบันโอ้ยเดี๋ยวเสียงนี้ไหน วันนี้ก็มาถึงที่พระธาตุแล้วครับ อันนี้ก็ถึงที่พระธาตุ กองมูลอยสุเทพในในเป็นกองมูอันคัวศรีวิชัยอ่อนติสร้างมาในค่าและเป็นกองมูอันทอดเมียดศักดิ์สิทธิ์ของเมืองเกียงใหม่เตเตวาวาในค่าและมีคนหลายๆตีหลายๆเมืองหลายๆตีหลายๆตั้งมาหลู่มาไว้กันนำเตเตวาวาในค่า พระธาตุดอยสุเทพเป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์ของเมืองเชียงใหม่ครับ เป็นพระธาตุที่ครูบาศรีวิชัยพาญาติโยมสร้างขึ้นมาครับ และเป็นพระธาตุที่คนหลายๆที่หลายๆเมืองและหลายๆประเทศมาลู่มาไหว้มากราบมาขอพรกันเยอะแยะเลยครับผม เมื่อได้ได้หมอกกุมสุมเปใจ มีแต่มีแต่หมักกุ้มไว้เอาหมักกุ้มซุ่ม။